สวัสดีครับทุก FC อีกาทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราเจอในรูปแบบของคลิปวิดีโอเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็น2กุนซือผู้แพ้ในสงครามพรีเมียร์ลีกใน5เกมแรกนะครับถือว่าเป็น2กุนซือชื่อดังจาก2ทีมที่มีแฟนบอลในเมืองไทยเนี่ยให้ความสนใจนะครับทีมแรกคือเอเวอร์ตันนะฮะแล้วก็ทีมที่2คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้สถานการณ์ของชอนไดส์กับเอริกเทนฮากไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับร้านผู้ถูกกฎหมายที่อังกฤษนะฮะวางให้ชอนไดส์เนี่ยเป็นเต็งหนึ่งเลยนะครับที่จะโดนไล่ออกกลางคันนะครับหลังจากที่ฟอร์มการเล่นผลงานย่ำแย่มากในขณะเดียวกันครับเอริกเทนฮากที่แรกๆเนี่ยก็ดูแล้วไม่ได้ยืนอยู่แถวๆปากเหวนะครับกลายเป็นว่าในช่วง5เกมแรกนะครับยูไนเต็ดแพ้ไปแล้ว3จาก5มาเลยทำให้ตอนนี้เทนฮากขยับขึ้นมาเป็นเต็ง3นะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันในเรื่องของ2คนนี้2สโมสรนะครับฟังกันจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับ ไปดูกันที่คนแรกกันก่อนนะครับชอนไดส์กับกุนซือของเอเวอร์ตันนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เก้าอี้ร้อนฉ่าเหลือเกินนะฮะเพราะว่า5เกมแรกล่อแพ้ไปแล้ว4เกมนะครับเสมอนัดเดียวยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับ โอเคเราเห็นใจเราเข้าใจสถานการณ์ของชอนไดส์เหมือนกันว่าเฮ้ยมันมีเงินช้อปปิ้งเงินเสริมทัพเนี่ยแบบจำกัดจำเคลียร์นะครับเพราะว่าทีมพุ่งชนกับสถานการณ์ในเรื่องของ การเงินมันมีปัญหาครับภายในทีมต้องใช้แบบระมัดระวัง โอเคข้อนี้เห็นใจอย่างไรก็ตามครับด้วยการที่ชอนไดส์เป็นกุนซือที่เข้ามาทำทีมเอเวอร์ตันตั้งแต่ครึ่งซีซั่นหลัง มันก็ควรจะต้องเห็นพัฒนาการหรือว่าอะไรที่มันดูดีขึ้นภายในทีมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนวทางการเล่นระบบการเล่นที่ต้องมีความชัดเจนมากกว่านี้ แต่สิ่งที่ได้เห็นครับชอนไดส์ที่คุมมาแล้วครึ่งซีซั่นบวกกับการเสริมทัพอยู่ประมาณ 4-5 คน พอมารวมตัวกันตั้งแต่ช่วง pre-season มาถึงในช่วงต้นของฤดูกาลนี้ครับ สิ่งที่ได้เห็นจากเอเวอร์ตันตอนนี้ในยุคของชอนไดส์นะ คือ ไร้พละกำลัง ปราศจากเรี่ยวแรงที่ดี ไม่มีไอเดีย จินตนาการไม่บรรเจิด ความคิดสร้างสรรค์ในการทำประตูถือว่า อยู่ในขั้นต่ำย่ำแย่มากยิงใครยากเย็น หวังแค่หมัดน็อกนะครับซื้อใจการวางบอลของ จอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับความเหนียวแน่นหนึบของทางคู่เซนเตอร์ซึ่งก็ต้องบอกว่าดีนะครับเจมส์สคอฟสกี้กับทางเจอราร์ดเบรนท์เวตเป็นการจับคู่กันที่ลงตัวแต่แดนกลางเนี่ยมีแต่พวกพละกำลังมีแต่พวกเล่นเกมรับแต่ความคิดความอ่านการสร้างสรรค์การผ่านบอลถือว่าทำได้แย่มากนะครับไม่มีทีเด็ดทีขาดใน final third หรือว่าในแดนที่3นะฮะปีก ก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดบอล cross บอลได้อย่างเข้าเป้าแล้วมีเป้าหมายนะครับแล้วเราก็ได้เห็นว่า 15 แต้มเต็มของเอเวอร์ตันตอนนี้นะครับ ชอนไดซ์ทำได้เพียงแค่ 1 แล้วเล่นในบ้านยังไม่ชนะเลย เป็นการแพ้คาบ้านต่อวูฟเป็นการแพ้คาบ้านต่อฟูลแลมและล่าสุดนะครับปล่อยให้อาร์เซนอลมาล้างอาถรรพ์ได้ในรอบ 6 ปี นะฮะยิงได้เพียงแค่ 3 เสียไปถึง 9 ประตู แล้วตอนนี้จมอยู่ท้ายตาราง นะครับชอนไดซ์มีโอกาสเพียงแค่อีก 3-4 เกมนะผมว่าเกมที่ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับเล่นในบ้านเจอลูตันแล้วก็เล่นในบ้านเจอบอร์นมัธ3เกมนี้อย่างน้อยจาก 9 คุณต้องได้ 7 ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดต้องได้ 1 แล้วเล่นในบ้าน 2 เกมติดต้องได้ทั้ง 6 คะแนน ถ้ามันผิดเพี้ยนไปจากนี้บอกเลยนะครับว่าชอนไดซ์โดนประหารชีวิตอย่างแน่นอนเพราะ กลุ่มทุนใหม่นะครับอย่าง 777 Partners นะครับเป็นกลุ่มทุนสัญชาติอเมริกันก็ไม่ได้ต้องการที่จะเห็นทีมตกชั้นหรือว่าสุ่มเสี่ยงต่อการร่วงหล่นไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับในช่วงเดือน ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับมันก็ไม่แปลกครับที่สถานการณ์ตอนนี้ชอนไดซ์กลายเป็นเต็ง1นะครับทีนี้ไปดูเต็ง3ของร้านผู้ถูกกฎหมายที่อังกฤษอย่างเอริกเชนฮากนะครับเชนฮากกุนซือ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ก็โดนสถานการณ์กดดันเหมือนกันนะครับมีเสียงโห่เกิดขึ้นจากเกมล่าสุดที่แพ้ให้กับทางไบรตันคาบ้านครับ1-3 ตอนนี้ชื่อของเชนฮากนะครับไปติดแฮชแท็กอยู่ในทวิตเตอร์แล้วนะฮะแฮชแท็กเทนฮาก out นะฮะหลายๆคนไม่พอใจแฟนบอลปีศาจแดงคาดหวังสูงกว่านั้น แล้วการที่คุณเล่นมาแล้ว5เกมแล้วคุณแพ้ไปถึง3แล้วโดนกระซวกไป10ประตูแล้วยูไนเต็ดเนี่ยยังไม่ได้เป็นแบบเป็นรูปเป็นทรงเข้ารูปเข้ารอย ทั้งที่อะไรครับ เทนฮากคุมทีมแมนยูไม่ใช่ปีแรกนะครับ อันนี้คนละกรณีกับทางมาริโซโปเชติโนที่คุมเชลซีเป็นซีซั่นแรกแต่เทนฮากคุมมาแล้วเป็นปีที่2นะครับ เรียกได้ว่าเข้ามาซึมซับบรรยากาศเข้ามาทำความรู้จักกับนักเตะกลุ่มปัจจุบันรวมถึงบรรดาหน้าใหม่ที่ย้ายเข้ามามันต้องดีกว่านี้ในมุมมองของแฟนบอล แต่ตอนนี้แฟนบอลบอกว่า เฮ้ยเชนฮาก คุณพาแมนยูเล่นในสไตล์ไหนวะ ยังมองไม่ออกเลย มันไม่ได้เหมือนกับ แมนซิตี้ของเป๊ปอันนี้เราเห็นชัดเจนว่าเป็นฟุตบอล control หรือ ปีแรกของเจอร์เก้นคล็อปที่ย้ายเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลมันก็ชัดเจนเช่นกันว่า แนวทางของคล็อปคือฟุตบอล gegenpressing ฟุตบอลที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หรือแม้กระทั่ง บอลของโรเบโต เดเชบี้ฟุตบอลไบรตันเนี่ยก็เป็นฟุตบอล control passing สั้นๆการเข้าทำแม่นยำแม้กระทั่ง โทมัสแฟรงค์ กุนซือของเบรนท์ฟอร์ดเขาเองก็มีสไตล์ชัดเจนว่าเป็นฟุตบอล direct แต่ฟุตบอลของเชนฮากคือฟุตบอลอะไร นี่คือเครื่องหมายคำถามที่แฟนบอลตั้งกันฮะ ว่างงมากนี่ปีที่ 2 แล้วนะคุณยังขาดความชัดเจนแบบนี้หรือยังไงแล้วที่สำคัญหลังๆนะครับยังคิดเยอะเปลี่ยนเกมช้าเปลี่ยนแล้วไม่โดนเปลี่ยนแล้วไม่ได้ยกระดับการเล่นให้กับทีม รวมถึงผู้ที่เข้ามาใหม่อย่างอันเดรโอนาน่านะฮะนายประตูที่เทนฮากไปดึงตัวเข้ามาก็ยังไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ในเนื้องานที่ตัวเองต้องการในเรื่องของการเซตบอลจากแดนหลัง ขณะเดียวกันการซื้อตัวการตัดสินใจของเขาก็ไม่รู้ว่าจะผิดพลาดหรือไม่นะครับเพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับสิ่งที่แฟนบอลคิดสิ่งที่กูรูคิด ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยตลาดซื้อขายรอบนี้คุณจะต้องซื้อใครมากที่สุด ซื้อจุดไหนมากที่สุด แล้วมันต้องซื้อให้โดนเป็นการซื้อแบบเกาถูกที่คันก็คือเซนเตอร์ คุณจะปล่อยให้แม็กควายกับวิกตอร์ดิเลฟมายืนเป็นเซนเตอร์คู่กันไม่ได้ แล้วการที่คุณต้องเห็นจอห์นนี่อีแวนส์ที่เลยจุด peak มานานหลายปีกลับมาอีกรอบนึงเนี่ยมันไม่ใช่แล้วรวมถึงแดนกลาง ที่คุณต้องเอาคนเข้ามาช่วยงานทางด้านของบรูโน่คริสเตียนเอริกเซนกาซีมิโร่นะครับคุณต้องซื้อมาตั้งแต่แรกเริ่ม แต่คุณกลายเป็นว่าคุณรอรอและรอจนกระทั่งคุณมาได้โซฟยานอามราบัตในช่วงท้ายปลายตลาด ในขณะที่ แดนกลางฝีเท้าดีนะครับที่รอการย้ายตัวเนี่ยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเจแมดิสันกองกลาง playmaker กองกลางที่แบบเป็นตัว create งานความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศเนี่ย ซื้อมาได้ในราคา 40 ล้านปอนด์คุณไม่ได้สนใจนะครับเป็นไงล่ะ เจแมดิสันไปอยู่กับสเปอร์โอ้โหเนียนกริบเช่นกันถ้าคุณจะเอากองกลางจอมขยันกองกลางที่มี character ความเป็นผู้นำเติมในเรื่องของ set piece set play ลูกนิ่งที่อันตรายเจมส์วอร์ดพราวส์คุณซื้อมาได้30 ล้านปอนด์คุณก็เมินเฉยรวมถึงกองหน้าตัวเป้าที่เป็นอีกจุดหนึ่งที่คุณจะต้องเติมเสริมทัพเนี่ย แฮร์รี่เคนทำไมคุณไม่กล้าทุ่มหรืออย่างไรคุณไปเลือกเอาราซุสฮอยลุนต้องใช้เวลาอีกสักระยะหรือไม่ รวมถึงการจัดการภายในที่หลังๆน่ะมีปัญหานะครับรวมถึงการที่มองหน้ากับนักเตะอย่างเจดอนซันโชไม่ติด นี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นในยุคของเทนฮากกับปีที่ 2 ของเขา ดังนั้นเมื่อ ผลงานภาพรวมมันคนละเรื่องอยู่ฝั่งตรงข้ามกับความคาดหวังมันก็ไม่แปลกหรอกครับที่ตอนนี้แฟนบอลหรือว่าแฟนผีเนี่ยจะไม่อดทนกับเทนฮากแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เทนฮากต้องระวังมันเป็นสัญญาณเตือนภัยเขาแล้วนะครับว่า เมื่อใดที่มันเกิดเสียงโห่ในสนามโรงละครแห่งความฝันนั่นแหละครับคือ warning ที่ชัดเจนที่สุด ว่าแฟนบอลไม่โอเคกับการตัดสินใจของคุณในหลายๆเรื่อง เพราะว่าคนที่ต้องรับผิดชอบกับผลงานที่ย่ำแย่ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คือกุนซือในสนามนี่แหละนะครับอ่ะมันก็ไม่แปลกที่ตอนนี้เขาเป็นเต็ง3นะครับเดี๋ยวมาดูการสถานการณ์ของเทนฮากจะเป็นอย่างไรหลังจากนี้ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First ไม่เห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่อีกาเป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับเจอกันคลิปต่อไปครับ